Digital Solution ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผมใหญ่อนันตโช่ชัยปีชานะครับครับยินดีครับที่ทุกคนนะครับเข้ามาร่วมในอาชีพเดียวกับเราโดยเฉพาะบริษัทของ JC เรานะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวต่างๆนะครับอยากจะถ่ายทอดอยากจะแชร์และแบ่งปันนะฮะให้หลายๆคนได้รับทราบนิดหนึ่งคือวันนี้ที่ผมสําเร็จแล้วผมมีวันนี้ได้นะฮะก็เกิดจากนะครับ ธุรกิจที่ผมเลือกโดยเฉพาะเจซีนะฮะมีความแตกต่างมีความโดดเด่น,นะฮะจากสิ่งที่ผมเคยผ่านมาในอดีตรเรื่องของเครือข่ายผมก็ผ่านมาหลายค่ายหลาย,ลายบริษ,ษัทนะฮะสิกว่าปีนะครับมาอยู่ที่นี่แค่ปีแรกนะฮะผมก็สามารถสําเร็จขึ้นตําแหน่งสูงสุดข,ของบริษัทได้นะครับสิ่งแรกเลยความแตกต่างเรื่องการตลาดเรื่องสินค้าเรื่องการที่จะทําทให้หลายๆคนนะฮะเข้ามาสู่อาชีพเราเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับ สองสามรายการนะฮะที่มีความโดดเด่นที่แตกต่างอันที่หนึ่งนะฮะสินค้าเราเป็นสินค้าในรูปแบบของห้างในรูปแบบของอุปโภคบิโภคหรือกินสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรความงามนะฮะหรือมันก็สุขภาพหรือจะเปลี่ยนเกี่ยวกับทรกรเทคโนโลยีต่างๆนะที่มีอยู่นะครับอยากจะฝากนะครับการตลาดที่นี่จะต่างกับอาชีพเครือข่ายในในทั่วๆไปตรงที่ว่าของเราแค่เราเดินเข้ามาเป็นมมเบอร์ที่นี่นะครับเราก็สามารถที่จะ สามารถที่จะต่อยอดในการเชิญแนะนําเพื่อนมาเป็นเมมเบอร์ต่อจากเราเนะฮะเอาไวบ้บริโภคแล้วก็มีเงินปันผลเพราะสินค้าเราทุกชิ้นทุกตัวที่เราเห็นกันอยู่นะฮะมันจะแปลงทุกรายจ่ายให้กับการมาเป็นรายรับได้แน่นอนครับเมื่อสินค้าเรามีความหลากหลายนะฮะมันก็ต้องตอบสนองทุกความต้องการของทุกคนอยู่แล้วแต่แน่นอนครับมีหลายคนเข้าใจผิดเพราะความเคยชินของอาชีพที่หลายคนอาจจะมีประสบการณ์เหมือนผมมาก่อนหน้าที่จะมาเครือข่ายเนี่ยโอ้เราผ่านกันการงานขายมาเยอะมาก นะครับโอ้โหตัวนี้ก็ขายดีตัวนี้ก็น่าใช้ถ้าคุณเผลอหยิบสินค้าใส่ตะกร้าร้วไปขายเท่านั้นะปัญหาที่ตามมาคืออะไรคุณจะขยายโอกาสให้คนในยากันทีเลยนะครับแต่ถ้าคุณรู้จักว่าเอ้สินค้าพวกนี้ทุกบ้านต้องใช้ทำไงให้เขาเป็นเมมเบอร์ทำไงให้เขาเป็นสมาชิกนะครับก็มีวิธีเดียวครับสิ่งที่จะทำให้อ่าจุดยืนหรือจุดเด่นของเราเนี่ยโดดเด่นคือเราไม่จำเป็นต้องเอาสินค้าแพ็คเอาไปขายแต่เราจะขายอะไรครับเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่า คุณใช้ผงซักฟอกเนี่ยมีบ้างมั้งไหมฮะบริษัทไหนคุณใช้เรามีเงินคืนคุณลองเข้ามาดูในจอยหมากเราเรามีสินค้าเรามีผงสักผ้าเรามีกาแฟเรามีสินค้าหลากหลายเป็นเหมือนเหมือนรายการเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองความต้องการเหมือนเดิมของคุณนะแต่ที่ต่างก็คือมันมีคะแนนและมีเงินปันผลสะสมยอดรวมกับมาคืนให้คุณนะเป็นเงินโบนสัสให้คุณได้สิ่งนี้แหละครับที่มีความดดเด่นและแตกต,ต่างทำไมผมพูดถึงเรื่องนี้ครับ แน่นอนครับหลายคนอาจจะมองว่าเ,เครือข่ายมันไมไ่ต่างกันเลยมันค,คล้ายกันหมดถูกครับแต่มันต่างตรงการตลาดไงเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องตรงนี้ครับแผนการตลาดของเราเป็นธรรมชาติมากผมแจ้งเขาว่าสหากรณ์เครือข่ายซื้อตรงรายแรกของประเทศนี้หรือของโลกใบนี้ก็ได้ยังไม่เคยมีห้างห้างไหนนะครับที่จะเาสินค้ารวมกันกับซัพพลายหลายร้อยบริษัทมารวมกันแล้วก็จัดสินค้าลงในเชล์แล้วก็มีคะแนนมี ราคาสมาชิกมีราคาขายปีกมีราคาขายส่งยังไม่พอยังมี RV ด้วยคือค่าแนะนําด้วย,วยนะครับแล้วก็ยังมีเขาเรียกว่าตัวพอยเบื้องต่างๆจะเป็นการสะสมคะแนนของคนเองกับองค์กรคุณทั้งหมดนะฮะพอรวบรวมกันเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นเงินปันผลคืนมาให้คุณไม่ว่าคุณจะซื้อเองหรือองค์กรภายใต้องค์กรที่คุณแนะนําเข้ามาซื้ออันนี้คือความโดดเด่นอันแรกครับ แล้วก็คืนเงินไม่มีค่ายไหนบริษัทไหนทําได้ผมอยู่ที่นี่มา1112ปีของเราคืนตั้งแต่วันที่ผมเข้ามาคืนเงินทุกวันจนถึงปัจจุบันก็ยังคืนเงินทุกวันียวนะครับเขาเรียกว่ามีเงินปันผลทุกวันนะฮะอันที่1คือเงินเร็วขายขาอาจจะไม่เชื่อนะว่าทำไมมีเงินล้วขนาดนั้นแต่ผมสามารถส่งยอดหรือองค์กรที่เชื่อผมนะฮะมาบริโภคสินค้าที่นี่เป็นเมมเบอร์นะครับผมก็จะมีเงินปันผลโบนัสเกิดจากองค์กรและหลายคนนะฮะที่มาบริโภคสินค้าผมก็จะมีส่วนต่างของเงินโบนัสตัว พอมีรายได้ผมก็ทํางานต่อเนื่องไป็น,น้าได้เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะที่นี่จ่ายเงินเร็วนั่นเองเพราะ,ะนั้นบางคนกังวลว่าเอ้ยผมไม่มีทุนผลซ้ำได้ไหมแน่นอนครับการเป็นเท่าแก่มันต้องมีทุนมันมีต้นทุนครับทุกอย่างแต่ที่นี่ต้นทุนน้อยครับสุดท้ายก็การไม่มีต้นทุนเพราะของพวกนี้มันเราจํเาจเป็นต้องใช้อยู่แล้วเพียงแต่เราใช้ไม่ถูกที่เท่านั้นเองนะครับเพราะไม่มีค่าการตลาดมันไม่มีเขาทําการตลาดแบบของเราของเราเป็นระบบออนไลน์เสียมากซื้อที่ไหนนะสาขาที่มีมากกว่า50สาขาในปัจจุบันเนี้ย คณซื้อกับใครที่ไหนตรงไหนก็แล้วแต่มันจะมีโยงมาเป็นออนไลน์ให้คุณได้หมดนะครับในยังไม่พอฮะยังมีโครงการอีกโครงการนึงเขาเรียกโครงการอีวอร์เดซึ่งไม่มีค่ายไหนทําได้ของเรามีมากกว่า500สาขาของอีวอร์เดที่เมมเบอร์สามารถเป็นเท่าแก่เองขียอดเองส่งยอดเองได้อันนี้คือนี่คือการตลาดที่โดดเด่นอีกตัวหนึ่งที่ดรสมชายที่บอสเราได้ทําขึ้นมานะครับผมบอกเลยครับนในอนาคตน,นะฮะความสะดวกของการบริโภคการจัดส่งเรามีหมดแล้วฮะตอนนี้นะครับ และสาคัญนี้ให้เราพูดถึงเรื่องเป็นโ Product แบบเรื่องของการที่จะขยายองค์กรทําให้ความสะดวกแล้วก็มีรายได้ปันผลที่เร็วนะครับซึ่งคุณอาจจะ,ะคิดไม่ถึงก็ได้ว่าเรามีแบบนี้แน่นอนครับเครือข่ายทั่ว,วไปเขาไม่ได้มีเงินเร็วแบบเราเขาไม่ได้จัดระเบียบแบบที่ผมพูดทั้งหมดแบบเมื่อกี้นี้ระบบแบบนี้นะครับแต่เราโชคดีครับที่เราเรายังไม่หยุดแค่ตรงนั้นแล้วยังพัฒนาไปอีกครับไม่ว่าอะไรก็เะแต่เป็นค่านะฮข้าวไฟใบมุงใบบินคุณเอา มาผ่านระบบของเรานะคุณมีโอกาสมีส่วนลดด้วยมีเงินปันผลด้วยนะน,นี่คือเป็นข้อที่สามารถทําให้ทุกครัวเรือนะสามารถปฏิเสธพวกเราไม่ได้อันนี้คือข้อเด่นข้อดีของเรานะครับและจุดสุดท้ายที่ผมพูดว่าการตลาดที่ง่ายมันต้องส่งเสริมให้ทุกมูลเราทุกสาขาทุกอาชีพเข้ามาเป็นเมมเบอร์และสามารถมีความสําเร็จกับพวกเราได้ในองค์กรผมเองตอนนี้ผมมีมากกว่า6กเจ็0แสนรหัสแล้วนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานหรือภาคตะวันออกกรุงเทพนทิมซลนรวมๆแล้วนะฮะ 6 7 0 0 0 6-7แสนรหัสของผมเนี่ยก็เป็นคนมีต่างไว้ต่างวุฒิต่างสังคมกันมาแต่สุดท้ายมีหลากหลายคนบ้างครับที่เราคาดไม่ได้เลยว่าเค้คนอย่างนี้ก็ทำได้นะสําเร็จระดับสูงมีรายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่งหลายแสนบาทหรือบางคนหลักล้านแล้วนะครับก็เกิดจากระบบของเราที่มันส่งทําให้คนเหล่านี้สําเร็จได้เหมือนผมเองผมจบแค่ชั้นประถมเนี่ยผมสามารถนะครับเอาเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาในอดีตผมตั้งแต่ ผมเป็นวัยเรียนวัยที่ผมจบชั้นประถมมาผมมีโอกาสได้เรียนเหมือนหลายท่านนะครับผมเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์นปัจจุบันนี้เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่นะฮะจะฉายพร้อมกันทุกโรงทุกเครือนะครับ19มิถุนา57นี้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับนะครับฝากนะครับว่าแผนการตลาดของเราเป็นแผนที่ง่ายๆโดยการที่เราเป็นเมมเบอร์และก็เชิญเพื่อนๆที่เรารู้จักเข้ามาที่เชื่อถือเรานะฮะเอามาสร้าง เป็นทีมขึ้นมาทั้งทีมซ้ายทีมขวาเราเราก็จะมีเงินทั้งรายวันได้ค่าบริหารรายเดือนได้มีโบนัสไตมาสโบนัสรายปียังไม่พอนะครับยังมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศฟรีด้วยอยากเชิญชวนครับไม่ว่าคุณจะทําอาชีพอะไรคุณจะเคยผ่านอะไรมามีโอกาสมาสัมผัสกับพวกเรานะครับโดยเฉพาะจอยหมากเราในอนาคตเราจะเป็นห้างใหญ่ใหญ่ๆหหรูหรูทำให้หลายคนมาช้อปนะครับมาบริโภคสินค้าและก็เป็นเท่าแก่ร่วมกันเป็นเจ้าของห้างด้วยกันนะครับ สไตล์ของแต่ละคนอาจจะต่างกันแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนมาที่ j c นะฮะความต่างแต่มันมีความเหมือนอย่างนึงคือมีเป้าหมายอยากสําเร็จแค่มาบริโภคบอกคนมาบริโภคสินค้าถ้าไม่จําเป็นต้องขายเก่งต้องมีทุนมากคนก็สามารถที่จะสําเร็จเหมือนที่ผมสําเร็จได้นะฮะผมเชื่อว่าในอนาคตเราคงไม่มีคู่แข่งแน่นอนเพราะปัจจุบันเนี้ยผมทํามาผมก็ไม่มีคู่แข่งเพราะคู่แข่งก็คือความคิดกับตัวผมนั่นแหละว่าเราจะหยุดวันไหนจริงๆเราอยู่ได้ตั้งนานแล้วแต่ที่ไม่หยุดเพราะแน่นอนครับ ตอนที่เราอยากพร้อมเราไม่มีเลยเงินติดตัวไม่กี่บาทแต่พอเรามีความพร้อมแล้วถ้าเราหยุดเนี่ยมันจะเสียโอกาสเพราะคนเยอะแยะต้องการกําลังใจต้องการช่องทางต้องการแนวทางจากเรานะครับไม่ว่าคนจะอยู่ที่ไหนเป็นใครคนสามารถมาเป็นครอบครัวเจซีกับเราได้นะครับเรียนเชิญครับผมยินดีนะฮะที่จะไปที่ปรึกษาและส่งเสริมทุกท่านั้นมีความสําเร็จที่อย่างที่ผมเป็นอยู่นะครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะครับมีความมั่นคงทุกคนครับสวัสดีครับ